สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันครับผมดาฮิตนะครับผม
วินเซนต์ค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Maplestory Mobile นะฮะก็วันนี้นะครับจะเป็นการแนะนำกิจกรรมพิชิต Lord Pixrog นะครับนั่นก็คืออีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมของ
อืม
Pixar World นะครับ ก็ Pixar World เนี่ยจัดตั้งแต่วันปีใหม่นะคุณวินเซนต์
ใช่
จนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่จบเลยนะครับก็อันเนี้ยจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับก็คือเราจะได้สู้กับบอส Pixrog กันแล้วนะครับ วิธีการเล่นนะครับในการพิชิต Lord Pixrog นะครับก็อย่างอื่นเลยนะครับเรามาดูเรื่องของรางวัลสะสมกันก่อนนะครับรางวัลสะสมของมันก็คือ
ก็คือรางวัลตามจำนวนครั้งที่เล่นสำเร็จนะคะ สะสมเล่น สำเร็จสะสมกี่ครั้งนะคะ ก็จะได้ตามนั้นเลย
ก็คือ นอกจากเราปราบ Lord Pixrog ได้แล้วเนี่ยนะครับจำนวนรอบที่เราชนะเนี่ยเราจะได้รางวัลที่เป็น achievement ตามนี้ด้วยนะก็คือรอบแรก ไม่มีบอกว่าได้อะไรนะครับ <laughs> แต่รอบ2นะครับรอบ4รอบ6รอบ8รอบ10รอบ12เนี่ยเราจะได้ไอเทมตามนี้ด้วยนะ
อืม
ดังนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยจบคือฆ่า Lord Pixrog ได้แล้วนะครับอย่าลืมมารับรางวัลด้วย
ใช่
นะครับผมส่วนวิธีการเล่นนะครับ1วันนะครับเราจะเข้ามาสู้กับ Lord Pixrog ได้นะครับ1ครั้งนะครับ
อืม
มาดูวิธีการกันดีกว่านะครับ เรื่องกติกาคุณวินเซนต์แนะนำหน่อย
ก็คือการต่อสู้นะคะได้ในทุกๆวันนะคะ ได้วันละ1ครั้งต่อบัญชี แล้วก็รับรางวัลได้ตาม damage ทั้งหมดที่ทำได้นะคะ ในเวลาที่เราจำกัดไว้นะคะ แล้วก็มีการเพิ่มระดับพิกเซลและระดับผู้กล้าจากการเล่นในทุกวันนะคะ แล้วก็สร้าง damage ใส่ Lord Pixrog ให้มากขึ้น หากตายนะคะ ระหว่างต่อสู้เนี่ยไม่ได้รับรางวัลแต่จะได้ รับรางวัลการเข้าเกมนะคะ ประจำวันนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สู้ๆนะทุกคน
ทวนอีกครั้งสรุปแล้วกัน1วันเข้าได้1ครั้งนะครับแล้วก็กรณีเราชนะ Lord Pixrog ได้ทุกวันเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของอัตราการเติบโตเพิ่งจะเพิ่มมันจะเพิ่ม damage ให้กับเรานะครับแล้วก็ การสู้กับ Lord Pixrog เนี่ยถ้าเราตายนะครับแต้มมันจะไม่ถูกหักดังนั้นเนี่ยเราจะสู้ได้ต่อนะครับคือเราต้องชนะแค่นั้นเองนะครับ
อืม อืม
ส่วนรางกิจกรรมนะครับก็เคลียร์ได้เราจะได้เป็นเหรียญนะครับแล้วก็มี achievement อย่างที่ผมบอกนะครับส่วนรางวัลความเติบโตนะครับการเติบโตนี่ก็คือว่าแต่ละครั้งเนี่ยที่เราฆ่า
อืม
Lord Pixrog ได้เราจะมี buff เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับซึ่งมันจะสะสมไม่สะสมเดี๋ยวมันจะเลื่อนขั้นตามจำนวนที่เราจัดการ Lord Pixrog ได้
อืม
นะครับดังนั้นไปบู๊กันเลยดีกว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะครับมาดูว่ามันยากแค่ไหนนะครับท้าทายลุย
เออ
เอ้ยเรามีไอ้นี่เหรอมีพลังโจมมีสองอย่างใช่ไหมการโจมตี เฮ้ยทำไมผมเดินไม่ออกวะแป๊บนึง มันให้ตียังไงอ่ะ เฮ้ยอ๋อเดินออกเดินออกอ๋อโอเคกดผิดปุ่มนะครับ เขาบอกว่าต้องหลบ
ประมา
damage นะ ไอ้ยาอุ้ย
เดินนะฮะ
โอ้โหโอ้โห แรงกันนะเนี่ย พุ่งครับอ๋อเดี๋ยวต้องฝึก skill ก่อนนะครับ skill แรกพุ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้เพิ่งฝึก skill เดี๋ยวจะตายเอานะครับ แล้วเลือด Lord Pixrog มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันชาร์จพลังนะครับโอ้โหโอ้โห
อยู่ซ้ายบน หรือเปล่าไม่ใช่
สายบนเลือดเรา
เหลือเรา
เฮ้ยโอ้โห มันโหดเอาเรื่องเนี่ย หลบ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 
15 14
โอ้สู้ไม่ไหวนะฮะ ล้มเหลวคือเราต้องรอดเหรอโอเคเดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับ
ก็ต้องอยู่ให้ถึงไง
เอาอยู่ให้ถึงใช่ไหม โอเค
หนียังไงก็ได้
คือเราก็ไม่มีบัฟอะไรเลยเนาะ เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวเกิดตรงไหนเนี่ยลูกพี่ผมใส่กันเลย
ก็คืออยู่ให้ได้ภายใน 60วิ
ใส่กันเลยใส่กันเลย ใส่กันเลย
สกอร์ 1,001
ใส่กันเลย ใส่กันเลยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
โอ้ย
หลบได้นะครับหลบได้
1,200นะคะสกอร์
คือที่มันแรงมันก็จะเป็นไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกมอนที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ยแหละ
อืม
ไอ้เขาจะยิงอีกแล้วหลบก่อน
ก็คือเราต้องเน้นโจมตีนะคะสกอร์ถึงจะขึ้นเนาะ
ใช่แล้วก็ไอ้ตัวกีกีนี่มันก็แรงไม่เบาเลยเนี่ย
เหลือ30วิ
อุกกาบาต อ๋อตอนเขาใช้ท่านะครับเราต้องมาหลบตรงตัว Lord Pixrog นะฮะ ระวังไว้อยู่ใกล้ๆไว้หลบอยู่ข้างหลังเขา
20
หลบข้างหลังหลบข้างหลัง โอ้โหโอ้โหผมจะตายเพราะไอ้อุกกาบาตนี่แหละ โอ้โหไม่ไหวอีกแล้ว
โอ้ยไม่ถึงนะคะ
โอเคเริ่มจับทางได้แล้วเดี๋ยวต้องค่อยๆสู้แล้วกัน คือเราเล่นในโปรแกรมจำลองด้วยแหละไม่ถนัดเนี่ยอ้างเยอะอ้างเยอะ
อ้างอีกละ ขิงอีกละ
ต้องจับทาง
ต้องอยู่ให้ถึง60วิ
แล้วการมาทำสกอร์นี่มันช่วยอะไรไหมเนี่ย ตีหลบข้างหลังครับ ไอ้พวกนี้มาป่วนตีทำ damage นะครับ
อืม
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ถ้าตีลูกสมุนมันจะไม่เพิ่มสกอร์นะคะต้องไปตีตัวค่ะ
โอ้ยเอา เฮ้ยตานี้เหมือนจะดีโดน
อืม
stun ผมว่า ผมจับทางว่าอยู่ใกล้ Lord Pixrog นี้จะดีที่สุดนะ
ใช
โอ้โห่โดน damage โดน damage
แต่
ดีป่าวะ
ก็โดนแบบหนักอยู่ แต่เราก็จะฟาดง่ายนะคะ
ลบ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 
เฮ้ย
ชาร์จอีกแล้ว
3,600แล้ว
โอ้โหโอ้โหตาย
โอ้ย15วิเอง
แบบเก่า
4,100
เดี๋ยวผมต้อง จับจังหวะดีๆก่อนจับจังหวะไม่ค่อยได้เลยอะ
มันไม่มีบงมีบัฟเลยเหรอ
ไม่มี
อืมโหดนะเนี่ย
นี่ โหดโหดโหดผมว่าโหดเอาเรื่อง อือ อือ ผมว่าเราเก็บ skill เอาไว้ตีสมุนเนาะดีกว่าไหม เนี่ยพอเขาชาร์จปุ๊บ คือแอนิเมชันมันเป็นพิกเซลไงผมก็เลยมองไม่ออกว่าอันไหนมันเป็น damage อันไหนมันไม่ใช่นะครับ มาดิมาดิ
ตีมันฟาดมัน
เขาจะยิงเราอีกแล้วโอ้โหวิ่งไม่ทันนะครับไวมากรีบไปไหนลูกพี่
อือหือหือ อือหือ
ลูกไฟมาลูกไฟมา ยิงทางไหนอ่ะ อ๋อยิงทางโน้น อ๋อเราต้องดูหน้า Lord Pixrog นะครับว่าเขาหันหน้าไปทางไหน หันหน้าทางนี้สิเวลาเขาจะยิง
ทำไม
skill อ่ะ คือ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวจะโดน skill stun อยู่ถ้าอยู่ไกล
เอ้ยอีก10 วิ แล้ว
ๆยิงมาทางไหนวะ
อยู่ให้ถึง
ถึงต้องถึงสิ อึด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 หลบไปหลบมาหลบไปหลบมา
เย้
คือชนะแล้วเหรอ
อยู่ถึงแล้ว
โอ้โหตัวแตกอ๋อก็คือเราอยู่ให้ถึงแค่นั้นพอโอเค
ก็บอกว่าอยู่ให้ถึง
อ๋ออยู่ถึงแล้วก็ได้แต้มแล้วก็ทำแต้มด้วยใช่ไหมเราถึงจะได้เรื่องของ
อืม
เงินที่เยอะขึ้นอ๋อโอเค
อืม
ประมาณนี้เฮ้ยเฮ้ยยากยากเหมือนกันว่ะ <laughs> ยากยากเหมือนกันยากเหมือนกันยากเหมือนกัน
เออ เพื่อนๆทำคะแนนได้เท่าไหร่ก็เม้นมาขิงเราได้นะคะ
มาขิงเราได้นี่เรามีอัตราเขาเรียกว่าอะไรมีพลังเพิ่ม
มีหลอดมีหลอด
มีหลอดเพิ่มแล้วมันก็ทำให้เราโหดยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ก็เราเพิ่งได้แค่1ครั้งนะครับอีก2ครั้งเนี่ยก็จะเป็น
ฝึกงาน
ฝึกงานนะครับแล้วก็อีก5ครั้งนะครับจะเป็นเชี่ยวชาญและ7ครั้งก็จะเป็นตำนานนะครับก็
ก็ดูหนุกดีนะ
ดีครับอีเวนต์นี้ได้สู้กับ Lord Pixrog บ้าง
อืมถ้าเราเล่นรอบสองเราก็จะได้ของรางวัลนะคะสะสม
นะ ได้อันนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้อันนี้วิธีเล่นนะครับ สรุปแล้ว trick เนี่ยผมคิดว่าอยู่ใกล้ Lord Pixrog เอาไว้แล้วก็คือมันมองหลายส่วนเนาะส่วนแรกก็คือดูว่า
หลบ
Lord Pixrog เนี่ยเขาหันหน้าไปทางไหน นะครับแล้วก็คอยหลบนะครับที่สำคัญ เก็บ skill เอาไว้ใช้กับลูกสมุนเขาด้วยเพราะลูกสมุนเขามาทำ damage เรา
เจ็บนะ
เจ็บพอสมควร เนาะ ดังนั้นก็ต้องระวังในส่วนนี้แล้วก็คอยหลบหลีกนั่นแหละครับถ้าเล่นในมือถือผมว่าจะง่ายกว่านะครับเล่นใน PC มันค่อนข้างที่จะกดลำบากเราไม่คุ้นชินนะครับ
อืมมันไม่เลื่อนไหลนะคะ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Lord Pixrog ก็อีกของผมเนี่ยอีก13วันนะครับก็น่าจะจบวันที่
ใช
22นะครับกิจกรรมยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นกันนะเพราะว่าอันเนี้ยได้
่
ได้ถ้าเราเล่นแล้วจบเลยเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เหมือนพวกกิจกรรมพวกเป่ายิงฉุบหรืออะไร
แป๊บเดียวใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้ coin เนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับตาม damage ที่เราทำได้เลยนะครับถ้าไม่โลภเนี่ยผมว่าจบไวนะครับ
อืม
แต่ถ้าโลภก็เหมือนผมเมื่อกี้นี้
<laughs>
<laughs> นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะทำคะแนนกันได้ดีนะครับขิงเราได้นะครับว่าได้เท่าไหร่ได้กี่คะแนนกันบ้าง
อืม
นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ยังไงให้เพื่อนๆถูกใจวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าอยากให้เราทำวิดีโออะไรเกี่ยวกับ Maple Story นะครับหรือว่ามีเรื่องพูดคุยกับพวกเราเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม
ไว้ถ้าว่างๆนะคะเดี๋ยวคุณดาทิตก็จะมา stream ให้เราดูนะคะ
โอเคยังไงซะวิดีโอนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันวิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ